ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับอีเวนต์ใหม่นะทุกคนของเกม Grow a Garden นั่นเองอะ คือตอนที่มันอัปเดตตอน3 ทุ่มอะมีคนเล่น 11 ล้านคนนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้แถมอะไรมาอยู่ดี <laughs> ก็คือไม่มีอะไรแถมมาให้เลย เดี๋ยวเรารออีเวนต์มาก่อนนะ มาทุกๆ1ชั่วโมงนั่นเองทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีเวนต์ใหม่มันจะมีอะไรบ้างนะ ถ้าเกิดพูดผิดหรืออะไรยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ แล้วก็สามารถเม้นก็ได้นะทุกคนว่าแบบมีอะไรเพิ่มมาอีกบ้างนะทุกคน ระหว่างที่รอเนี่ย ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ พี่จะถึง 2,000 sub แล้วนะทุกคน ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะ มาแล้ว ปลูกเฟอ คือ ทำไมผึ้งไม่ออกมา มันน่าจะบั๊ก <laughs> คือ เกมน่าจะบั๊กเลยทุกคน เกมบั๊กอ่ะคือที่จริงจะมาทุกๆ1ชั่วโมง แต่ว่าเกมมันบั๊กพอดี คือคนมาเล่นเยอะเกินนะเกมก็เลยบั๊กแล้วก็ร้านค้าผึ้งก็มาทุกชั่วโมงเหมือนกันนะทุกคนไปดูซิว่าร้านค้าผึ้งมีอะไรบ้างนะ นี่ ก็จะมีแบบพวกเมล็ดพืชนะ เมล็ดพืชก็จะมี6ชนิดนะทุกคน จะเป็นดอกไม้หมดเลยนะ แล้วก็ถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ย เราจะได้แค่แบบ sunflower นะทุกคน เมล็ดสีรุ้งนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่สายฟรีเราก็ซื้อได้นะทุกคน นี่มันก็จะมีเมล็ดสีรุ้งทุกสายพันธุ์เลยนะทุกคน แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสัตว์เลี้ยงนะทุกคน มี5สัตว์เลี้ยงนะทุกคน สัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ แล้วก็ของตกแต่งนั่นเองนี่3อย่าง เอ้ย3อย่างอะไร6อย่าง <laughs> นั่นแหละ แล้วก็มีพวกแบบว่าพวกที่ขายตามร้านค้าช็อป ต่างๆนะทุกคน ก็ใช้น้ำน่าจะใช้น้ำผึ้งซื้อหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราซื้ออันนี้มาดีกว่าซื้อเมล็ดมา ก็คือ ทุกๆ1ชั่วโมงใช่ไหมผึ้งก็จะออกมาผสมเกสรให้เรา ผลไม้เราก็จะติดการผสมเกสรก็จะเป็นอย่างนี้สีเหลืองอย่างนี้ทุกคน แล้วก็มันใช้ทุก10กิโลนะทุกคน ผลไม้ทุก10กิโลนะ เอาไปให้เจ้าหมอนี่ สกัดเป็นน้ำผึ้งออกมานะทุกคน ก็ใช้เวลาอยู่นะประมาณ3นาทีนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องรอนะ ระหว่างรอเนี่ยเหมือนเราจะเห็นนี่ไง ติดการผสมเกสรนั่นเองทุกคนนี่ แต่มันแค่8กิโลเองนะทุกคน ถ้ามันไม่ถึง10กิโลนี้ไม่สามารถทำได้ แล้วเมื่อกี้ลองแล้วนะ ไม่ใช่เมื่อกี้ดิ ชั่วโมงที่แล้วลองเอาแบบว่า mango เราติดสถานะผสมเกสรถูกไหม แล้วแบบว่ามัน20กิโลไงเราลองเอามะม่วงไปใส่อะ20กิโลอะมันก็ให้มาแค่10น้ำผึ้งเองอะน้ำผึ้งเราได้แค่10อะ10แต้มอะแล้วก็การกลายพันธุ์ของการผสมเกสรนะทุกคนจะได้ผลคูณ3เท่านั่นเองนะทุกคนแล้วก็มีสปริงเกอร์อีก มีสปริงเกอร์มาใหม่นะ เป็นสปริงเกอร์น้ำผึ้งนะทุกคน มันจะเป็นสปริงเกอร์อย่างนี้ ก็จะได้การกลายพันธุ์เป็นเคลือบน้ำผึ้งนะทุกคน การกลายพันธุ์เคลือบน้ำผึ้งเนี่ยก็จะได้ผลคูณ5เท่านั่นเองนะทุกคน แล้วอย่างต่อมาเลยเป็นการกลายพันธุ์ที่แพงที่สุดของเซิร์ฟนี้แล้วนะทุกคน การกลายพันธุ์นี้คือการกลายพันธุ์วอยนะทุกคน มีลูกดำๆอยู่บนหัวเราอ่ะอันนี้ใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะ ผลไม้เราก็จะติดการกลายพันธุ์บอยนะทุกคนให้ผลคูณ135เท่าเลยนะทุกคนเยอะที่สุดในเซิร์ฟนี้แล้วนะแต่เหมือนสวนเราจะไม่ติดแล้วเพราะว่าไม่เห็นมีออร่าสีแบบสีม่วงม่วงเขาอัปเดตที่เก็บมาให้เราแล้วนะ ดีใครสายสร้างบ้านนะนี่ ไม่ทันไรละเขาสร้างบ้านแล้วเห็นไหมอันนี้ปรับเปลี่ยนมาอีกแล้ว สวนเรายังเป็นแบบนั้นอยู่เลย <laughs> สวนนี้เปลี่ยนมาอีกแล้ว อ่ะเราก็ซื้อเลย ซื้อที่เก็บไว้แล้วทุกคน อุ้ยมันเรื่อยๆนี่นะ มันอัปเกรดได้เรื่อยๆเหรอโอ้โหใช้ตังค์เยอะเนี่ยเรากดเพลินไปเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้ยแพงมากเลยอ่ะอุ้ยเราตังค์ไม่พอแล้วอ่ะอ๋อนี่ไงเสร็จแล้วน้ำผึ้ง นี่เราก็ได้น้ำผึ้ง10 แต้มนะทุกคนเอามาซื้อของในร้านค้าได้นั่นเองนะทุกคน มาแล้วเราก็จะมาลองสุ่มเลยว่าเราจะได้เมล็ดอะไรบ้าง ไหนดูซิ นั่นแหละ <laughs> ขอแบบระดับแบบสูงๆเลยป่ะ อุ้ย สีม่วง เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย ระดับสีม่วงก็ได้อยู่ด้วยไป แล้วเราก็ เอาไปจุ่มดีกว่าเอาไปครั้นเป็นฮันนี่โอเคต้องการอีก1 กิโลเราจะเอาจากไหนมาครับเนี่ยมันน่าจะมีอะไรอยู่แถวๆนี้นั่นแหละแต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ว่ามันติดกลายพันธุ์ผสมเกสรอะที่ตรงไหนบ้างเพราะว่ากล้วยเราเป็นสีเหลืองแล้วมันสีเหลืองแทบทั้งหมดเลยโอ้ my god ส่วนสัตว์เลี้ยงนะเรายังไม่มีข้อมูลเลยว่าแต่ละตัวมันทำอะไรได้บ้างนะแล้วส่วนเราก็รกเหมือนเดิมเลย เฮ้ยมานี่เดี๋ยวเราปลูกก่อนดีกว่า อยากให้ต้นไม้มันโตๆอ่ะปลูกดีกว่าดิ master แต่ master spring เรามันเหลือนิดเดียวแล้วมันเหลือน้อยเดียวแล้วก็ปลูกไปเลย มีคนบอกว่าถ้าอยากให้ต้นใหญ่ๆก็พี่ไม่ต้องรดน้ำนะ <laughs> มันโตไว <laughs> ยังไม่ทันได้ประสิทธิภาพของสปริงเลยใช่ไหมมันก็แบบโตไวแล้วเอ้ยรอดูดิ ก้านมันใหญ่เอ้ยเหมือนจะใหญ่ขึ้น ถูกป่ะ เหมือนมันจะใหญ่ขึ้นนะคลิปนี้ก็จะมีสาระนิดนึง <laughs> ก็จะมีสาระนิดนึงแต่ข้อมูลอาจจะไม่ได้แน่นเหมือนช่องอื่นนะทุกคนไหนดูซิโตยังว้าวเริ่มละเริ่มละแล้วอีกต้นอยู่ไหนเนี่ย เราปลูก2ต้นไม่ใช่เหรอ โอ้โห อีกต้นเล็กกระจิริดอีกต้น เบอเริ่มเทิมเลย อะไรครับเนี่ยแล้วผู้พัฒนาเขาสามารถให้ทิ้งของตกแต่งได้แล้ว นี่ สุดยอด <laughs> เวลาเราไม่ต้องการอะไรเราจะได้เอาทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บไว้รกคลังนะ แต่ยังไงพี่ก็เน้นทำสวนอะพี่ไม่ค่อยแต่งบ้านอะไรดีทุกคนอุ้ยนี่มาแล้วดอกไม้พี่เป็นสีทองหรือเปล่า ใช่ปะ ดอกไม้พี่เป็นสีทองทุกคนอันนี้เป็นดอกทองนี่นะ <laughs> ไหนดอกทองของพี่เสร็จหรือยัง ดอกทอง เสร็จแล้วยัง โอ้โหพี่มีดอกทองเป็นของตัวเอง <laughs> มันขายได้เท่าไหร่อยากรู้อยากเห็นจังเลย เดี๋ยวต้องรอให้สายฟ้ามันลงอ่ะเพราะว่าจะได้ขายได้ดีๆแต่พี่ไม่สนอ่ะเก็บไว้ <laughs> โอ้ ดอกทอง เฮ้ยน้องมีดอกทองเหมือนพี่หรือเปล่าทุกคนเมนเลยนะมีดอกทองหรือเปล่า <laughs> ไปขายซิได้เท่าไหร่ดอกทอง โอ้ขออีกที โอ้โหดอกทองโคตรแพงอ่ะ <laughs> อุ้ย เชื่อทำไมแพงขนาดนี้วะ เฮ้ยนาย ทำไมดอกนายแพงจัง <laughs> ถ้าเกิดพี่ปล่อยให้สายฟ้ามันลงโอ้โหก็จะคูณให้พี่อีก <gasps> พี่ไม่น่าเก็บเลยพี่ไม่น่าเก็บเลยไม่ เพื่อการศึกษาใช่ไหม เพื่อการศึกษาไงว่าดอกทองดอกนี้มันขายเท่าไหร่ <laughs> ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็จะไม่มีอะไรแล้วส่วนถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นใต้คลิปพี่ได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องพี่นั่นเองก็ขอบคุณทุกแรง support นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าเจอกัน